ภายในสามวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คนที่เห็นไพ่ชุดนี้ ช่วงนี้ งานเข้า งานเข้างานด่วนงานเร่งงานรีบ จะมีงานเร่ง ต้องรีบทำ หรืองานเยอะ นี่ภายในสามวันคำนายภายในสามวันนี้ จะมีงานให้ต้องเร่งรีบรีบทำ แต่จะประสบความสำเร็จดี งานเยอะงานล้นมือก็ได้ งานออนไลน์ก็ได้ แต่ก้าวหน้าดี ก้าวหน้าดีเลิศดีปังดี สำเร็จ Energy เยอะอยู่ พลังงานเยอะอยู่ ช่วงนี้รู้สึก ต้องการเงิน ต้องการเงินเพิ่ม บางคนอาจจะ ต้องทำงานเพื่อปั่นเงิน แบบ อยากให้เงินเยอะๆปั่นเงินน่ะ หรือบางคนอาจจะ มีเรื่อง ไปขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน จากใครสักคน จากผู้ใหญ่ก็ได้ หรือว่า ง้อ ง้อเงิน ขอเงินกู้ ขอสินเชื่อ อะไรสักอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ง้อ ง้อเงินน่ะ ถ้ามีลูกค้าก็อยากให้ลูกค้าซื้อของ อยากแบบ คือแบบอยากได้เงินน่ะ ช่วงเนี้ยอยากได้เงิน อืม หรือต้องทำอะไรที่แบบให้มันได้เงินน่ะ แบบ แบบ แบบต้องร้องขออ่ะ อืม แบบมีอีโก้ไม่ได้น่ะ ถ้ามีอีโก้เยอะไม่ได้ตังค์เงี้ย ต้องลดอีโก้ลงอ่ะ ช่วงเนี้ย มันเป็นไพ่เป็นเป็น feeling อย่างนั้นนะ แต่จะได้นะ แต่จะได้เงินนะ โชคลาภก็จะได้อยู่ โชคลาภก็จะมี โชคลาภจากการงานก็จะมี โชคลาภจากการเสี่ยงโชคก็จะมีอยู่ อาจจะมีการ ทำอะไรที่แบบ ออนไลน์อ่ะ แบบ แบบ สมมุติว่าขอสินเชื่อก็จะเป็นแบบ ทำเอกสารออนไลน์อย่างเงี้ย ทำในแอปออนไลน์อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ ส่งข้อความทางช่องทางออนไลน์ ไปคุยเรื่องเงินกับใครสักคน ลักษณะอย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้าเป็นการต่อรองการเจรจาเรื่องงานที่ผ่านการออนไลน์หรืองานต่างประเทศหรืออะไรที่มันแบบ สื่อสารผ่านมือถือ แชทอย่างเงี้ย จะสำเร็จ จะปังจะเลิศในสามวันนี้ได้แน่นอน ปิดดีลได้ปิดจ็อบได้สำเร็จ ถ้าใครอยากจะคุยเรื่องมรดกกับผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าจู่ๆบอกแม่คะ เอ่อ ที่ตรงนี้ยกให้หนูก็แล้วกันอย่างเงี้ย ช่วงนี้ไปคุยนะจะได้ เออ หรือ เอ่อ แบ่งมรดกเงี้ย จะได้อยู่นะช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเอาแบบ บนที่นอนของคุณอะ อาจจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น คอมพิวเตอร์ หรืออะไรที่มันแบบ ปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไปวางบนที่นอนอะ ระมัดระวังด้วยนะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุทำหล่นทำตกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็อะไรบางอย่างที่ไม่ควรเอาขึ้นไปบนที่นอนก็อาจจะเอาขึ้นไป ช่วงนี้ ระวังน้ำหกน้ำเลอะ หกเลอะเสื้อผ้า หกเลอะที่นอน หกเลอะ ที่ที่ไม่ควรเลอะ โซฟาอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงนี้ จะมีการสั่งซื้อของทางออนไลน์ ที่เป็นของที่มีสีสัน เช่น เมื่อกี้มีคนถามลิปสติก ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะได้สั่งเลยแหละลิปสติกเนี่ย ออนไลน์ เครื่องสำอางที่มันแต้มสีอะนะคะ ช่วงนี้ หรืออาจจะเป็นแป้ง cushion อะไรพวกนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะได้สั่งในช่วงนี้ แล้วก็เสื้อผ้าที่มีปก เสื้อคอปกนะคะ อาจจะได้ใส่ในช่วงนี้ แล้วก็หรือเป็นเสื้อคลุมอาจจะได้สั่งซื้อก็ได้ หรือได้ใส่ก็ได้ ไพ่ดีทั้งสามใบเลยก็คือ อะไรที่คิดที่หวังจะสำเร็จ งานเร่งงานรีบจะได้ จะปังจะเลิศ ไพ่ดี เงินทองโชคลาภจะได้ด้วยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยน เปลี่ยนของใช้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น ถุงเท้าอาจต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว หรือว่าชุดชั้นในอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ถึงเวลาหรือหมดอายุแล้วอย่างเงี้ย จะต้องเปลี่ยนต้องซื้อใหม่ หรือมันควรจะซื้อตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ซื้ออย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อาจจะได้เปลี่ยนในช่วงนี้แล้วก็ได้ หรืออาจจะได้เพิ่งเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเพิ่งเปลี่ยนผ้าห่มอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้ว ในตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้คือ now เดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยนะคะ จะมีงานคั่งค้างที่ยังไม่ได้ทำหลายๆงานรออยู่นะคะ จะได้ทำช่วงนี้แหละ จะได้ถึงเวลาเคลียร์ละ สะสางแล้ว แล้วก็ดีด้วยปังด้วยเลิศด้วย มีการเดินทางมีอะไรอยู่ ระวังเปียกฝนนะคะช่วงนี้ เดินทางเตรียมเสื้อผ้าเปลี่ยน เตรียมรองเท้าเปลี่ยน ระวังเสื้อผ้าเลอะ ระวังเปียกน้ำเปียกฝน ระวังเป็นหวัด หรือภูมิแพ้ หรือเป็นหวัด น้ำมูกไหลในช่วงนี้ด้วย ไม่รู้โควิดหมด หมดหรือยัง ระวังเป็นด้วยนะ ระวังแบบเจ็บป่วยติดเชื้อไวรัสอะไรอย่างเงี้ย ยินดีที่ได้คุยกัน เอาวันนี้พอแค่นี้ก่อน เราไม่อยากนอนดึก เดี๋ยววันหน้ามาใหม่ เดี๋ยวน่าจะมาเร็วกว่านี้ นะคะ